Say I'm a dreamer. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive tonight.
สวัสดีครับนี้ถ้า PGM กับแฟรงค์ PGM ก็จะมาโชว์สเนปเอ้ยไม่ใช่สเนปอีกแล้ว สเต็ปสไนกากๆนะฮะ ไม่กากเราไม่เล่นนะฮะ โอ้โห มันง่ายขนาดมึงเดินบุกฐานมันชิวๆเลยเหรอเนี่ย โอเค งั้นกูบุกมั่ง รอพี่ก่อน ได้ไหม บุกยกฐานเว้ย บุกยกฐาน หลับเลย โอ้ยโอ้ย เกือบตายขนาดมาลอยเขาแล้วเนี่ย อุเจอในอ่ะอ้าวหายเลย ฉันขอรอไม่ไปไหน กูรอมึงอยู่แถวนี้เนี่ย โอ้ยฐานแม่งไอ้หอกหัก ลืม เอาสไลด์เลยเพื่อน เฮ้ย อะไรวะ จะจบแล้ว เข้ามาตอดเฉยๆ ไม่มีอะไรฮะ เข้ามาตอดเฉยๆ ไม่มีอะไรครับ
Mission accomplished.
ชนะเว้ย สเต็ปเกียนกากๆแบบนิดหน่อยนิดหน่อย